ดีนะครับพี่ๆมาพามาสวนเรืองแสงนะฮะ ที่ หน้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะพี่ๆนะ นะแต่เราพามาชม สวนเรืองแสงสวยๆพี่ๆจ๋าโอ้ยงามแห้งพี่น้องเอ้ย สวยนะฮะ เขาประดับคริสต์มาสนะฮะอืมสวยมากพี่ๆ นะฮะ นี่นะครับ เราพามาชม สวนเรืองแสงฮะปีนี้ทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ปีนี้ทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ทุกปีจะเยอะกว่านี้พี่มันจะมีอ่าอันนี้ ด้วยนะฮะ นะฮะ ไปแล้วไปแล้วรถคริสต์มาสไปแล้วพี่พี่นั่น รถคริสต์มาสไปแล้วนะฮะอันนี้เราอยู่หน้าเซ็นทรัลจังหวัดขอนแก่นนะพี่นะ เราอยู่หน้าเซ็นทรัลจังหวัดขอนแก่นนะครับเรามาตอนกลางคืนนะพี่นะ นี่นะฮะเรามาถ่ายตอนกลางคืนนะฮะ นี่สวยไหมพี่ๆสวยไหมสวยไหมครับ สวยมากๆนะฮะสวนเรืองแสงนะฮะ จังหวัดขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะฮะ นี่นะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณนะครับ ทายข่อยเนี่ย ทาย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 บริทาย จะได้ทายเออจะทายข่อยเนี่ยอ่ะ
เขาว่าขอนแก่นหยัง
เออนี่ทายข่อยเนี่ยนี่ข่อยทายวิดีโอ
คันที่ดาวเจ้
เดี๋ยวเขาดาว
เขาดาวขอนแก่นเขาดาว ขอนแก่นเขาดาวเด้อ ขอนแก่นเขาดาว ครับผมนะครับ
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับขอนแก่นเข้าดาว
มาเข้าดาวก่อนหมู่เลยเด้อครับเนี่ย
งามบองามบอ
งามบ่
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นเข้าดาว ขอบคุณค่ะโอ้ยงามเนาะไอ้เนาะ สวยมากเลย นี่พี่ๆจ๋า เขาดาวเขาดาวอันนี้จะถ่ายรูปตรงนี้ใครหน้ากดนี่เด้อ กดหมองนี้กลมๆนี่ ไปสิไปยืนนี่นะ
มันบ่ชัดปานใดเดี๋ยวมันมืดจังหน่อยอยู่
ชาด ชาด ถ่ายได้เลย อ๋อมันสิถ่ายมันแล้ว มันไม่เห็นดอก
แค่ได้ภาพเดียวหนึ่ง
ว่าเป็นยัง เออมันถ่ายได้อันนี้คือถ่ายแล้วนี่
ที่
เออ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่สวยๆพี่ๆจ๋า สวยมากๆเลยนี่เรามากันสามคนนะคะเพื่อนเจ๊กนะคะฝั่งนู้น เจ๊กเจ๊กเจ๊กทักทายหน่อย ฮัลโหลอันนี้เท่าไทยบ้านนะคะ
สวัสดีครับ
เราพากันมาสามคนนะคะ สามยูทูบเบอร์นะคะ มาด้วยกันนะคะพี่ๆนี่มานำกันพี่น้อง
เข้าดาว
เราจะกลับหน้ากล้องเนาะพี่ๆเนาะ นี่พี่ๆจ๋า
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ มาถ่ายต่อพี่ๆวู้วู้วู้สวยงามมากๆเลยพี่ๆจ๋า เรามาถ่ายตอนกลางคืนนะฮะ ถ่ายกลางคืนกลางคืนกลางคืนนี่พี่น้องอุ้ยงามสะอ่อนไฟ <laughs> สะอ่อนไฟพี่น้องคุณสองยูทูบเบอร์สองเท่านะคะอยู่ด้านหลังนะคะ สองเท่าอยู่ด้านหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเด้อที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะเราอยู่สวนเรืองแสงนะพี่ๆนะสวนเรืองแสงนะคะ นี่นะพี่ๆนะ งามบ่พี่น้องงามบ่นี่แหละ <laughs> นี่แหละตัวจริงพรพระนะคะอันนี้คือตัวจริงของพรพระเด้อนี่พี่ๆนี่เขาดาวเขาดาวขอนแก่นเขาดาวนะคะ ขอนแก่นเขาดาวสองพันยี่สิบห้านะคะพี่ๆขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเนาะอืมเดี๋ยวเรากลับหน้าก็ นี่นะคะด้านนอกนะคะนี่ก็มีรถวิ่งนะถนนหนทางนะพี่ๆนะ อืม โอ้โห ตรงนู้นก็สี่แยกนะฮะ นี่แหละพี่น้องคอยสะอ่อนอันนี้ คอยสะอ่อนไฟนี่พี่น้องขอนแก่นขอนแก่นนี่เขาดาวนี่ นี่พี่น้อง นี่นะฮะ สวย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 ทั้งนั้นเลยนะฮะ งามแพงพี่น้องเพราะมันขึ้นไปได้ เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนพี่พี่จ๋า เราขึ้นด้านบนเนาะ มันขึ้นได้อ่ะ โอ้ มันขึ้นได้ นี่ เนี่ยตรงนี้ทางขึ้นพี่พี่แต่เรายังไม่กล้าขึ้นนะเราไม่กล้าขึ้นนะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาถ่าย เรามาถ่าย นี่นะฮะ อันนี้ตรงสี่แยกนะฮะสี่แยกขอนแก่นนะพี่พี่นะโอ้ย สี่แยกนะฮะสี่แยกเซ็นทรัลนะฮะ รถเยอะนะฮะนี่เราเลยมาถ่ายให้ดูพี่ๆมาถ่ายเบอร์อันนี้คือเซ็นทรัลตรงนี้เซ็นทรัลนะฮะตึกเซ็นทรัลนะฮะนี่ ห้างเซ็นทรัลนะครับ ตาไล่บ่พี่น้องมุจะตาไล่บ่ ตรงนู้นก็รถมูลมูลนิธินะฮะ ฝั่งโน้นรถมูลนิธินะฮะ ตรงนี้จะเป็นสถานที่เขาดาวนะพี่ๆนะเขาดาวนะฮะ สิ้นปีนี้จะมีโอ้วงดนตรีเยอะแยะเลยพี่ๆนะฮะวงดนตรีเยอะแยะนะฮะ นี่นะฮะ มันจะมีวงดนตรีเยอะแยะเลยพี่ๆจ๋า อ่าฝั่งโน้นก็จะมีร้านขายของนะพี่ๆเนาะนี่นะพรพาพามาชมนะฮะ พามาชมบรรยากาศนะพี่นะ ที่สี่แยกนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่กันเนาะพี่ๆเนาะช่วงนี้ก็ ก็คริสต์มาสนะฮะที่ผ่านมาเนาะวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาก็วันคริสต์มาสนะฮะ เนาะเดี๋ยวเราพามา ชมบรรยากาศ ที่อ่า สี่แยกเซ็นทรัลนะฮะสี่แยกเซ็นทรัลเนาะ นี่นะฮะเดี๋ยวเรากลับกล้องก่อนเนาะกลับกล้องให้ดูบรรยากาศ สินี่พี่พี่จ๋า นี่นี่บรรยากาศสวยงามมาก นะบรรยากาศสวยงามอันนี้เป็นรูปสิงห์นะ พี่พี่จ๋านี่คือรูปสิงห์นะจ๊ะนี่ นี่พี่น้อง นี่ อันนี้คือรูปสิงห์นะจ๊ะนี่ สวยไหมพี่พี่สวยไหม อันนี้คือสวยมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจโอเคเดี๋ยวคลิปนี้พรพระขออนุญาต จบไว้เพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม โอเคพี่ๆขอบคุณนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ